หอบใจโซโซ มาวัดตะโกกราบหลวงพ่อรวย การงานมันติด ชีวิตมันป่วย ตัวช่วยไม่มีเลยพอ ลูกมันคนจนขาดคนจริงใจความหมายไม่พอ นับวันยิ่งจนแท้นอ ขอพรหลวงพ่อช่วยที อำเภอภาชีอยุธยามุ่งมาด้วยใจ
สวัสดีครับ
พระอาจารย์แก้วหลวงพ่อองค์ใหม่
พี่ๆน้องๆนะครับ พี่ชัยฝากงานขาวดำลงเงาด้วยนะครับ
สานต่อให้เต็มที่
งานบ้านๆนะครับ ช่างชัยบางบอนนะครับ
อยู่ก็ร่มเย็นเบิ่งก็งามตามมหา
ราคาก็หลักร้อยขึ้นไปถึงหลักพันนะครับ
เจดีย์ เป็นศูนย์รวมใจไทย
สนใจติดต่อสอบถามมานะครับเบอร์โทรศูนย์
เป็นบุญ
แปด ศูนย์
ที่ลูกได้มา
หกศูนย์เก้า นะครับ ห้าสามหกสาม
ตั้งนะโมสามจบต่อด้วยคาถา
โทรมานะครับท่าน พี่ๆน้องๆสนใจโทรมานะครับ
บูชาหลวงพ่อ นิมนต์เหรียญชนะจนขึ้นคอ
บางทีในเฟซในแชทผมไม่ได้ตอบขอโทษด้วย
สวมเลสพันล้าน
โทรมาเอานะครับ
ที่ข้อมือขวา
ที่ผมทำงานอยู่ขออภัยด้วย ลูกค้าทนนะครับ
ปัดเป่าความจนวอนพ่อช่วยดล
วันนี้รอบเดียวจบเลยครับ ลูกค้ามาไกลอดทนมาก
ให้คนเมตตา ให้ลูกได้รวยกับเขาบ้างนะ
ครับผม มีงาน
ให้สมคำว่า
หลังไมค์นะครับแก้ไข
ศิษย์หลวงพ่อ
รอบหน้านะครับ เราจะมาแก้ไขฝั่งนู้นนะครับ
รวย
จะแก้ไข
ฝากใจโซโซ
นะครับ เราจะมาเราจะมาปล่อย
ให้วัดตะโก
center ตรงนี้ลงมานะครับ
แผ่บุญบันดา
แก้ไขวันนี้เอาฝั่งนี้ไปก่อน
สิ่งที่เคยติด
ครับ
เคยคิดเคยผ่าน
วันนี้ลูกค้าไม่มีธุระนะครับ
ถูกฝันวอนพ่อให้ช่วย
วันนี้ลูกค้ารอบเดียวจบปกติลูกค้าก็ตัดกับผมจะมีธุระทุกคนครับ
ฝนไม่ตกนะ
บาปที่ใครทำเจ็บที่เคยโดนให้พ้นความสุข
ฝนตกมั่งอะไรมั่งต้องรีบกลับบ้านก่อน วันนี้จบแล้วครับ ฝากกดแชร์ด้วยนะครับ
ฐานะ
กดไลค์ให้ด้วย
ที่ยังล้มป่วย
ขอบคุณมากนะครับทุกคน
พ่อ รวยโปรดช่วย ท
ที่บอกว่าฝนไม่ตกนะ
ีทา
คลิปสั้นๆนะครับ วันนี้ บ๊ายบายนะครับ สวัสดีครับบ๊ายบายนะครับ
พุทธชิตา
นี่
ยสัจจานิ
อดทนมากครับ เก่งมาก
พระพุทธชิตา
บ๊ายบายนะครับ สวัสดีครับ
วิภา